สวัสดีแม่เฮียง
จะเข้าไป
เป็นจังไดอันทุกมื้อนี่ถุงทองเพิ่นเครียดอีหยังเพิ่นไปทางใดล่ะ
ไปถุงทอง
ถุงเงินแหม <laughs> ลืม โอ้ยประสาทกินแล้วทุกมื้อนี่ก็ได้ เพิ่นโทรมาเพิ่นเครียดอีหยังว่านี่เพิ่นไปไสไปทำน้ำปูดำแล้วบ่
แล้ว
ฮะ
เมื่อนะกดใจแล้ว
โอ้ เพิ่นนำมาเอาบ่เพิ่นจังได
นำมาเอาเมื่อแล้ว
อืม
บ่ตั้งสมาธิบ่ตั้งนั่ง
อ๋อมีแต่รับโทรศัพท์
แต่โทรศัพท์
โทรไปหาผู้นั้น
แม่บ่ให้เอาไปแล้วปิดแล้ว
โทรไปหาผู้นั้นโทรไปหาผู้นี้ตลอด
เออเบิดเงินไปหยังมัน
เออ
เดือนจักบาทบุ
เออ ได้โทรศัพท์แล้วโทรไปหาแต่ผู้นั้นโทรไปหาแต่ผู้นี้
แต่ของแม่ก็ยังเบิดตั้งพันกว่าเนาะ
เออ
แม่บ่เคยเสียเงินพันย้อนโทรศัพท์แต่แค่
เออโอ้เพิ่นโทรคักหลาย
400 ได้อยู่1,700 พุ่น
บ่ เพิ่นโทรคักหลาย
2 เดือน ครับมันเบิด1,700
โอ้ เออ เอา อันอย่าจะโทรเข้ามานะครับเด้อ FC ครับกำลังอัดคลิปอยู่ครับผม อันโทรเข้ามาแล้วมันบ่ได้ อันเว้านั่นเนี่ยอันเป็นจังไดอันคือว่าแม่เฮียง เอาเลขไปเสี่ยงฝันติ
50น่ะเสื่อง ฝันว่าตำรวจจับ
เอ้า อัน เอาเลข50ไปเสี่ยงฝันจังไดลองให้ฟังในอยเพียงตั้งแต่แรก
มันจะไปใส่ดอกไปกันหลายคนดู
ๆอืม
ไปถึงเมื่อบ้านเก่าคนละ
อืม
ไปทั้งบ้านเก่าแล้วก็ไป ว่าจะไปหยังว่าไปหน้าแม่นไปหน้า
อืม
เพราะว่าไปทั้งพุ่นเขาวางสิก็เลยไปนำเขาเจ้า
อ๋อ
ไปแล้วก็ยังไปทั้ง บ้านน้องหางน้องป่องไปพุ่นละ
เออ
ไปเขาพาไป ไปน้ำเขา ก็ไปหาดอกไม้มันไปหยังนี่ล่ะ
อืม
ดอกไม้แต่สมัยตะกี้ไปหาดอกไม้มาห้อยขาย
อ๋อไป
ไม้อันดอกจำปาดอกอันนั้น
โอ้ไปหาเก็บดอกไม้ป่า
เอ้ยที่หาดอกไม้ป่ามาห้อยขาย
อื ม
ในทางบ้านสมัยตะกี้เดือน4เดือน5นี่เขาสิล่ำกันเขาสิล่ำพวงล่ำผีผากันเนี่ย
เออ เออ
ไปหาเจ้าดอกไม้ ไปเจ้าดอกไม้มันไปลักขึ้นของเขาเขาก็นัดตำรวจมาจับ
โอ้
ไปหาดอกไม้มาห้อยขายว่าสันว่า
เออ
เขาก็ว่าบ่ให้แล้วเด้อแต่พอขอเราจะได้มาขึ้นจังไดนี่ของเป็นเงินเป็นทองเขาวางสิ
อืม เออ
คันสิเอาดอกไม้คือจังบ่ชี้ก่อน จังค่อยคืนเอาเขาว่า
อืม เออ
เอาก็บ่ฮู้แล้วเนาะก็บ่เคยว่าขออันว่าขายก็เลยว่าสิ
อืม
ก็ห้องปากขออยู่ก็ว่าขอให้ได้ดอกไม้ก็เลยว่าสิ
อืม
พากันไปหลายคนแล้วก็ไป ก็ขึ้น
อืม
เอาของเขาลงมาจนเบิดเนาะ
เออ
เขาก็เอาตำรวจมาจับ
โอ้
ก็ว่าข่อย จับข่อยแล้วข่อยเสียนชื่อดอกก็เลยว่าสิ
อืม
เขาว่าบ่ เอาตำรวจจับแล้วบ่สุคนนี่ละเขาว่าสิ
อืม
ไปนกันหลายคนเนาะไปหาตำรวจมาหอยตาย
อืม
เพราะว่าจับจับจับเอาตำรวจมาจับเพราะว่าเขาว่าตำรวจมาจับ
เออ
จับกูเลยหูเมื่อ สองกูฝันตัวหนูฝันแล้วกูไปหาตรงไหนมาหอยขายไปซั่นน่ะ
อืม โอ้ ฝัน กลับไปย้อนยุคลงไปตั้งแต่สมัย30-40 ปีขึ้นหลังตัวนี้
ฮะ
อันย้อนยุคไปตั้งแต่สมัย30 ปี40 ปีขึ้นหลังหมดดีเลยเนี่ย
เออ ย้อนไปตั้งแต่อยู่บ้านสมัยอยู่บ้าน
อืม
สมัยอยู่บ้านตะกี้ก็หาตรงไหนขายนี้
เออ
หาตรงไหนมาหอยขาย ตรงไหนจำปาไม่จำปาอยู่อันทุ่งนานั่น
เออ เออ
ตอนนี้หาขายอยู่แล้ว
อืม
พวงละ5 บาทเนาะ
โอ้โอ้สมัยก่อนก็ได้ราคาปานนั้นติห้วยครับพวงละ 5 บาทนี่มันบาง
เออเอาเงินแล้วพวงละ5 บาท
เออ3-4 ปีขึ้นหลังมันก็ได้แล้ว5
พวงมาไล่แหม
บาทนี่
เออเอ้ยนั่งมันนึงได้ แค่200 กว่าบาท
โอ
มื้อ้นึง
มัน
มันขึ้นก็ไว้นอน
เออ
ห้อยซ้ำนั่นแหละ
โอ้มันบ่มันย้อนยุคตัวนี้มันใหม่ๆตัวนี้ฝันนี่
เออ
อืม ตำรวจอันเขาแล้วเอาตำรวจมาจับมีเฮียง
ไปลักขนมใหม่เขาเนาะ
โอ้ก็แม่นแล้วเนาะ
เขาเราว่าเป็นเงินเป็นทองเดี๋ยวจะมาเอา
อื
ลง
ม
คักเอาจนเบิดเขาว่า
เออ
ของมาเห็นเขาก็ว่ามาให้แล้วให้แล้วของข่อยได้นี่เขาว่ามาเอาอีหยังเขาว่า
เออ
ก็ของเขาอีหลีบัดก็ยอมรับว่าเจ้าของรักของเขาอีหลีบัด
เออ
แล้วเขาก็เอาตำรวจมาจับตัวผมหนามแนวทำมา
อืม เออ
มึงรักของเขาหลายทำไม
<laughs> เออ
ตั้ง คุณว่าว้ายข่อยทั้งมีเงินคุณน่ะ
เออ
มีเงินก็เขาจับไปก็เลยว่าจับไปโลด
อ๋อถือ
เขาจับจับก็จับไปว่าซั่นว่า
เออจับจักคนล่ะแม่เฮียง
ตามบอกเขาน่ะ ฮะ
ถือจับจักคนล่ะ
จับอันนั้น5-6 คน
โอ้แสดงว่าสิได้หนักหลายคนอยู่ซั่นน่ะนะงวดนี้เนาะ
ไปนำกัน 5-6 คนไปนำกัน
อืม
ไปแล้ววันนี้จักไผตัวไผยังจำบ่ได้ว่าไปนำกัน
อ๋อ
พอชวนไปหาตรงไหนขาย
เออ
ไปไปไปว่าซั่น
แต่ว่าแม่เฮียงเอาเลขของถุงเงินไปเสี่ยงบ่
เสียของถุงเงิน50น่ะ
โอ
เด็กของยาน่ะเด็กของยาเพิ่นให้ถุงเงิน
้ โอ้ย่ามาให้ถุงเงินมาบอกถุงเงิน
เออ
ถุงเงินก็เลยมาบอกต่อ
เมื่อบอกมียังตอมยังก็เลยเขียนเสียง2
อืม
คืนแล้ว
โอ้
คืนแรกก็ฝันว่าไปใส่ดอกก็บ่ได้ท่านได้จับดอกคน
อืม เอาไปเสี่ยงไว้คืนแรกก็ฝันว่าตำรวจบ่จับ
ท่านจับ
เอาคืนที่
แต่ว่ามาจับคืนนี้ไปหาดอกไม้ป่า
โอ้ โอ้
ห้อยขายดอกคนป่าตัวเอง
อืมเออเออ อืมดอกจำปาดอกรักในป่า
มันดอกรัก
หืมดอกหยัง
ดอกวันป่า
ดอกจำปาติ
เออ
โอ้
ปลาหน่อยหน่อยเหลือง
อืม
ผมไม่จะกินที่หาลูกค้าอยู่หอยขาย
เออ เออ
เขาก็จองไว้เนาะ
เออ
เขาจองคนละ200 300คนละ500คนละ 100
โอ้
สมัยตะกี้จองไว้
อืม
ก็หาให้เขาจนได้แล้วเนาะหาบ่ได้ก็บ่ได้
โอ้
หาให้เขาหอจนได้
อืม
เมื่อคืนก็ยังบ่ได้นอนเจ้าเที่ยงคืนก็บ่ได้หลับได้นอนสมัยตะกี้
โอ้
ยังหอยซั่นน่ะ
อืม นางห้อยดอกไม้
เป็นพวงมาลัย
อืม
เขาล่ำควงน่ะแม่สมัยตะกี้
เออ
มันดอกจำปาดอกจำปาเขาก็เอาอยู่บางคนเขาก็เอามัก ดอกไม้อันนี้บางคนเอาดอกจำปาดอกใหญ่ขาวๆ
เออ เออ
บางคนเขาเอาดอกเหลืองๆหน่อยๆก็จะนั่งได้
เออ เออ แล้วบัดนี้แม่เฮียงอันเอาเลขของถุงเงินไปเสี่ยงแล้ว แม่เฮียงก็เลยฝัน
เลยฝัน
เออถึงตำรวจจับเลยว่าที่เขาจับไป
ผมไปกินดอกไม้เขาก็เลยจับ
โรงพักเลยบ่ล่ะ เออเขาจับไปโรงพักเลยถึงจังได
ฮะ
เขาจับไปโรงพักเลยบ่
จะไปลงพาคุณแล้วเนาะขึ้นรถ
โอ้เอาขึ้นรถไปเลย
ก็ไปเนาะ แม่นไปเห็นหอดไปเห็นผู้ดำไปเห็นถุงเงินแล้วก็เห็นส่วง
โอ
คือ้จังว่ามีผู้ใดคือสมัยเก่าตะแกสมัยตะแก
เออ
สมัยเก่า
อืม
คือสิเลขตัวเก่าก็บ่ฮู้เด้อ950นี่เด้อ เพราะว่ามีคนเฒ่าแม่ก็สิว่าจับแม่
เอา เออ
คนเฒ่าได้มาจับผู้เฒ่ามียิ่ง
ตำรวจผู้เฒ่าผู้หญิงมาจับ
เออมียิ่งเพิ่นว่า มาให้แล้วมาให้แล้วเพิ่นว่า
เออ
เอาตำรวจมาจับเพิ่นว่าตำรวจเพิ่นมาเอิ้นก็มางานมาได้ก็มา
อืม
แต่เขาไปย่ำไปแล้วมีไงซึ่งตำรวจมาไว้เถอะ เฮ้ยกูเห็นมันขึ้นต้นไม้ขึ้นกูก็จ้างจับหมดแล้วเพิ่นว่า
โอ
ก็ให้มึงแล้วก็ให้มึงแล้วกูจับมึงเพิ่นว่า
้ เออ
จะจับตัว
อืม
จับก็จับที่มีไงก็เลยว่าแต่จะจับก็เลยเขาเขาคุกเขาบ่เสียเงินดอกก็เลยว่า
อืม
ผมว่าเขาบ่เสียเงินดอกจับลูก
เออ โอ้ อืมเห็นว่าไม่เฮี้ยง เอาเลข50ตัวเดียวนี่ไปเสี่ยงแม่นบ่
หาศูนย์เสียง
อืมสองขึ้น อันตอนที่ไม่เฮี้ยงว่าเอา950ไปเสี่ยงอันนี้ได้เสี่ยงบ่950
บอก50ก็เสื่องบ่จับ
โอ
เสื่อง้ 50นั่นจับ
โอ้950ไปเสี่ยงบ่จับ
เออบ่จับ
แต่ว่าตำเอา50ไปเสี่ยงแล้วถือตำรวจจับทันที
เออ50นั่นตำรวจจับ
โอ้ อันที่มาตัวนี้บ่ของถุงเงินเพิ่นเน้นล่างตัวเดียวได้50นี่
จับจับจนแบบเดี๋ยวจับแล้วก็จับข่อยพี่หลักก็เลยว่า
โอ้ จับก็ยอมให้จับเลยบัดนี้
อืม
อืมไม่เฮี้ยงมั่นใจปานใดบัดนี้เลข50นี่ฝันตำรวจจับนี่
ยัง
อันแม่เฮียงมั่นใจปานใดเลข50ที่ว่าฝันว่าถูกตำรวจจับ
มั่นใจแล้วก็สิเอาตัวเดียวนี่แล้ว50นี่เนาะ
โอ
50 60นี่ตัว
้ อืม เพราะว่าเพิ่นก็ย้ำตลอด เวลาเนาะคลิปออกยามใดก็ย้ำแต่50
อืม
50เนี่ย
อือฮึ60แล้ว
950 950แต่ว่าส่วนหลายของเพิ่นสิมา
เอาหัวขึ้นหัวลงบ่สิ
โอ้เลข 50 นี่มันเลขเก่าเพิ่นบ่แม่นติ
หัวขึ้นหัวลง ตัวเก่าเพิ่น
ตัวเก่าที่มันตกต้นม่วง
เออ
แต่เพิ่นว่า05ตัวนั้นเนาะ
เออขึ้น05นั่น
โอ
05 09 03เพิ่นน่ะ
้ อืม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 
เพิ่นออกของเพิ่น
โอ้แม่นแม่นแม่นอีหลีอ่ะ เอา FC เอ้ย เลขน้องถุงเงิน50เป็นเลขตัวเก่าตั้งแต่งวดที่ผ่านมาเนาะครับงวดนี้เพิ่นก็มาย้ำอีก50 50มาตลอดครับพี่ครับผม ละ 50 นี่มันเพิ่นว่ามันสิเป็นลางซั่นเด้ครับพี่ครับผม
มันก็บ่ออกเพิ่นก็ย้ำเพิ่นตัวเก่า
เพิ่นว่าสิเป็นลางซ้ำเลข50ตัวนี้ เพิ่นก็เลยว่ามันจะเป็นลางนะพ่อว่าซั่นว่าเพิ่นก็เว้าอยู่ตลอดเวลาครับพี่ครับผม ของน้องถุงเงิน ใกล้เข้ามาทุกมื้อแฮ่งนำมาเรื่อยนำมาเรื่อยหมู่บ้านก็เครียดให้พ่อไหวโทรมาคุยกับพ่อไหวพ่อไหวให้เอา พ่อไหวก็เลยว่าอัน พ่อไหวก็เลยว่าอัน อิหยังบุเพิ่นเลยเครียดครับบางทีเพิ่นก็เลยปูกวางเอาปูดำปูแม่ทุ่มมานำเพิ่นกลับ เพิ่นก็เลยไปที่ครับผมเมืองบาดนี้เพิ่นมาเพิ่นสิว่าจังไดเนาะครับเนาะของน้องถุงเงินย้ำ50ตัวเดียวเด้อครับเด้อที่ครับผม ย้ำ50ตัวเดียวครับของน้องถุงเงินครับผมเอา ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อที่ครับผมสำหรับคลิปนี้ค่ะขอยุติไว้เพียงส่ำนี้ครับแม่เฮียงเป็นผู้เล่าความฝันเอาเลขน้องถุงเงินไปเสี่ยงนะครับเด้อ ฝันว่าถูกตำรวจจับอีกแล้วครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีมากครับผม